อ๋อ มา ไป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  อยู่กับโอชาและโออิชิ ที่จอลลี่มิลแถวมอมะหิดลขับดีๆ อย่าชนแล้วก็เลี้ยวเข้ามาซอยหน้าครัวการ์ตูน อยู่แถวนครปฐมพุทธมณฑลตำบลศาลายาหน้ามอมะหิดล ของอร่อยมีหลายที่ไม่ต้องขับรถยนต์
Yo
ไปไกลๆให้เสียเวลาเอ้าเสียอารมณ์เรียนท่านผู้ชมกระผมได้ขอเชิญชวนขาประจำนักศึกษาทั้งหน้าใสและหน้ากวนจอลลี่มิลต้มผัดแกงทอดหอมหวนสั่งอะไรก็สั่งไปตามอารมณ์ที่เห็นสมควร
Yo
หรือจะข้าวอะไรเอ่ย ถ้าหากคุณคิดไม่ออกก็ให้แม่ครัวเขาคิดให้ แล้วเก็บสมองไว้ใช้สอบ เอาไปท่องตำราคำนวณหาคำตอบ ดีกว่าคิดตั้งนั้นแล้วจบที่กะเพราหมูกรอบเอารับรองอร่อยหอนี่คุณซุปเปอร์แมนอิ่มสบายกระเป๋าเพราะราคาไม่แพง
Yo
อย่าลืมของหวานน้ำแข็งไส้แดงๆจอลลี่มิลร้านนี้ของแม่ครัวเขาแรง
Yo กินที่ไหน
กินที่ไหนกินอะไรคิดไม่ออกบอกเข้าไปว่าอะไร
บอกเขาไป
ไรเอ่ย
เอ่ยเดี๋ยวจอลลี่มิลเขาจัดให้กินที่ไหนกินอะไร
จอห์นลี่มิวเขาจัดให้
คิดไม่ออกก็บอกเข้าไป อะไรเอ่ยเดี๋ยวจอลลี่มิลเขาจัดให้โย่
จอห์นลี่มิวเขาจัดให้สลัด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 เอสลัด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 
สลัดสลัดสลัด
โย่ โย่
Yeah
มาที่ครัวอับสรหลังสวนสุนันทาใครผ่านไปผ่านมาก็สะดุดตาก็เพราะครัวอับสรหลังสวนสุนันทาเปิดมากว่า
Yo
10 ปีใครๆก็แวะมาทั้งฝรั่งตาน้ำข้าวคนจีนคนไทยอร่อยจนต้องยกให้ไปร้านคุณชิมก่อนไทยอาหารไทยสไตล์แบบชาววังของสดๆอร่อยไม่ต้องกลัวท้องพังมีทั้งสตอผัดกุ้งและไข่ฟูปูไม่เคยกินก็ลองได้เข้ามาลองดูหอยแมงภู่ผัดชามาเก็บของหวานปลากายราคาไม่แพงอย่างคิดสบายสบายเด็กกินใต้วัยรุ่นผู้ใหญ่ก็กินดีแต่อาหารวันนี้โออิชิไปกินฟรีโย่พอโอชะมาเยือนทั้งทีมาออกกำลังกายกันหน่อยอาหารอร่อยแล้วแรงดีโย่มาที่ครัวอับสรหลังสวนสนันทาอร่อยจนจานโดดสอนมาเลยมาเลยอร่อยสไตล์ไทยมีพลังมีพลังแบบคนไทย
โดสอน โอ้
มา
มาที่ครัวอับสรหลังสวนสนันทาอร่อยจนจานโดดสอนมาเลยมาเลยมากินไวๆอร่อยสไตล์ชาววังมีพลังแบบไทยโย่
ครัวสอน โดสอน